เข้มเต็มรถหนักนี้ตลอดเลยนะครับในรุ่นร้อยสิบห้าปอนด์
ดาสุดท้ายนะครับของเดือนนี้ครับ
คิดดูวิธีชกครับก็เพลินตาไปอีกแบบ
ตอนนี้มันทันกันแล้วนะครับเนี่ยครับหมัดซ้ายมาแล้วครับ
นักมวยด้วยนะครับนักมวยดังครับเจ้ากุมารดอยครับ
หมายสี่เหมือนเดิมครับตามต่อครับบนเวทีครึ่งทาง
คุณผู้ชมครับ เดินเข้าหาเลยนะครับเนี่ยครับต้องใช้
ของเพชรสุพรรณในวัยสามสิบสองปีนะครับ ผลงานที่ผ่านมา
เนี่ยครับ ทำให้เพชรสุพรรณตั้งหลักได้อ่ะ
ยอมยอมจะเอาขวามาให้แม่ลูกนี้
ออกอาวุธของเพชรสุพรรณครับในวัยสามสิบสองปีครับดูนะครับตั้งแขนวงในระทึกกันเลยครับ
เตะขวาครับศรีมาลัยครับโอ้โห
ครับที่ติดถึงตัวครับ เรียกว่าไม่อยากให้มี
ใจให้กับเพชรสุพรรณได้แน่นอนครับ
ตามต่อครับบนเวทียกพันครับรายนี้อย่างที่เรียนไปครับในวัยสามสิบสองปีแต่ว่านิ่งมากๆเนี่ยครับแข้งซ้ายขาพับในครับแข้งขวาโอ้โห
ให้ไปก่อนแข้งซ้ายคืนครับเพชรสุพรรณแล้วถีบซ้ายครับศรีมาลัยเตะล่างครับ
อ่าแจกแรกครับแต่เข็มละ หนึ่งพัน นะครับ ผลที่เพชรสุพรรณอย่างที่เรียนไปครับนิ่งมากครับเนี่ยครับเตะ
ตันเอาลุ้นบุกหนักเอาโอ้โห
อ้าวไม่สนครับศรีมาลัยเดินชนต่อครับแทงสายราคาไว้ครับทางด้านของเพชรสุพรรณแล้วก็
ของศรีมาลัยเนี่ยครับอ่าเนี่ยครับเชิงไม่สนแล้วครับดับเครื่องชนเนี่ยครับ
โอ้เตะซ้ายมาอีกทีนะครับขวาคืนครับศรีมาลัยขวามาครับ
ในวันนี้และเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมา
ต้องสร้างจุดแตกต่างนะครับโอ้โหดู
นี่แหละครับทุกวันเสาร์นะครับศึกจิตเป็นเรื่องอ้าวโอ้โห
นาทีเหลืออยู่นะครับหนึ่งนาทีสามสิบ
พยายามให้ให้ออกอาวุธนะครับแข้งซ้ายสูงครับซ้ายไปอีกทีนึงครับอันนี้ ก็โยนความหนักใจไปให้กรรมการ
ครับ เอาไว้สุดไปเลยครับโยกแข้งซ้ายติดมาแข้งศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์ครับเนี่ยครับเดินขยันได้ใจแล้วครับ
ได้ครับจริงๆมีแจกเสื้อด้วยครับแต่ต้องรับให้ได้ด้วยครับ
สองร้อยตัวเลยนะครับพรุ่งนี้ครับโอ้โหมโหฬารเลย
เอาละครับคนละทีคนละดอกขวาสุดปลายเท้าซ้ายต้องบังไว้เลยครับปีใหม่ไม่ให้โอ้โหนี่ครับลูกนี้น่ากลัวครับ โยกหลบนี่นะครับแต่ว่าหลบเก่งครับ
จังหวะที่ถนัดถนีนักครับ ขยับเข้าไปถีบเตะซ้ายสูงครับยังบล็อกได้วงในตีครับ ตีได้ก่อนก็ปีใหม่ครับเด้งตีอีกทีครับ
เห็นไหมล่ะครับลูกเตะซ้ายสูงของเชอรี่เนี่ยนะครับถ้าไม่บล็อกไว้ดีก้านคอเลยครับ ปีใหม่เองก็มีวงในเข้าไวเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้หาช่องเข้าอยู่ครับไปเข้าอาชีพกันครับปีใหม่ เตะขวาครับเตะขวาแล้วนิ่งๆคืน เอาละครับนับเลยครับโดนต้นแขนนะคุณป๋อง โอ้โหเออ อย่างนี้นี่ฮะถ้าไปสู้สู้ต่อไม่ได้กรรมการก็โบกยุติเลยนะครับ
ครับ
คือให้อิสระนักมวยครับ